โมงครึ่งนะคะ มามาผสมเกสรให้ฟักทองอันจังทุกเช้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ถั่วพูนะคะ มะเขือยาว น่าเอาไปเผา เอาไปย่างนะคะมะเขือยาวค่ะโมโรเฮยะให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะเป็น มันจะเป็นเอ่อ วันนี้อันจังพามาแนะนำนะคะว่าในสวนเนี้ยสวนที่อันจังเช่าคุณยายนะคะ เช่าฟรีๆของกับคุณยายเนี่ยอันจังปลูกผักอะไรไว้บ้างนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือ มา พามาดูเฉยๆเนาะแต่ไม่ได้แนะนำผักทุกชนิดใช่ไหมคะ ก็อันจังจะแนะนำมันนะคะตั้งแต่อุโมงค์แรกเลยค่ะ คือ อันจังกับพี่แครอทนะคะทำอุโมงค์เอาไว้นะ หนึ่งสอง สามสี่นะคะสี่อุโมงค์นะคะ อุโมงค์แรกเนี่ยที่อยู่ใกล้ใกล้กับทางเดินเลยนะคะก็จะเป็นบวบนะคะตรงฝั่งเนี้ยอันจังปลูกบวบเอาไว้ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ปลูกแตงกวานะคะ บวบนี้จะงามมากเลยนะคะเพื่อนๆดู ครึ้มมากเลยค่ะคือเขาไต่แบบโอ้โห เลื้อยจน เนี่ยค่ะ มาล้ำที่แตงกวาแล้วนะคะฝั่งเนี้ยแตงกวายอมแพ้นะคะบวบนี้คืองามมาก ครึ้มมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วเดี๋ยวก็คงจะออกฝักนะคะดอกเป็นดอกตัวผู้เนาะ นะคะดอกตัวผู้ เราอาจจะเห็นเขาเริ่มเนี่ยค่ะเริ่มที่จะมี มีฝักแล้วนะคะมีลูกนะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะหาให้เพื่อนดูนะคะอ๋อนี่ค่ะนี่เนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มมาเริ่มมีแล้วนะคะดู เนี่ยค่ะเป็นดอกตัวเมียนะคะที่จะเป็น เอ่อลูกบวบนะคะ เขาจะออกมาเป็นลูกบวบเล็กๆแบบนี้เนาะ นี่นี่นี่อันนี้ค่ะอันนี้อันนี้จะชัดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกบวบเริ่มออกแล้วนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยดอกบวบเขาจะบานนะคะเพื่อน แล้วก็จะมีพวกผีเสื้อนะเต็มเลย ส่วนแตงกวานะคะ แตงกวาที่อันจังเพิ่งจะทำแตงกวาดาวนะ แตงกวาหัวใจน้องลินินนะคะ น้องลินินถามมาว่า ปีนี้ไม่ได้ทำแตงกวาหัวใจหรอคะ ทำค่ะ แต่ว่า กว่าเขาจะโตเนี่ย คือทำตอนที่ ลูกเขายังเล็กๆอยู่นะคะ เนี่ยยังไม่โตเลยค่ะ ต้องรออีกวันหนึ่งวันหรือสองวันนะคะ ถึงจะได้นะ แตงกวาหัวใจนะคะ แตงกวาดาวนี่คือตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แตงกวานะคะ เราก็จะได้กินนะคะ ได้กินแล้วนะคะ ได้กินหลายรุ่นแล้วด้วยนะ เนี่ยค่ะ แตงกวานะคะ แตงกวาญี่ปุ่นนะ อาจังไม่ได้แตะไม่ได้ปลูกแตงกวาไทยนะคะ เพราะว่า อาจารย์ชอบกินแตงกวาญี่ปุ่นมากกว่านะคะ เพราะว่ามันแบบ กรอบนะคะ กรอบๆอร่อย ก็เลยไม่ได้สนใจที่จะปลูกแตงกวาไทยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ได้เก็บทุกวันเลยนะคะเพื่อน ส่วนตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยงามเป็นถั่วแขกนะคะ ถั่วแขกไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะเพื่อน เนี่ย โดนหนอนกินด้วย อุโมงค์ต่อมานะคะเพื่อนก็ เป็นอุโมงค์อัญชันนะคะ อัญชัน ถั่วแขก แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ อัญชันอัญจังเนี่ยก็เริ่มนะคะ เริ่มเยอะนะคะ เนี่ยดกแล้วค่ะ ออกดอกเยอะมากเลยเห็นไหม อันจังปล่อยไว้เก็บเมล็ดนะคะ อัญชันเนาะ สวยมากเลยค่ะ สีม่วงเนาะ ดอกเยอะมาก แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ไม่ค่อยอยากให้ดูค่ะ เพราะว่า โดนเพลี้ยรบกวน แล้วก็ เขาไม่ค่อยงามปีนี้นะคะ คือออกฝัก ออกฝักนั่นแหละ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ ยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยดกมากนะคะ แล้วก็ฝักไม่ค่อยสวยด้วยค่ะ โดนหนอนกินบ้างอะไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะเพื่อนเป็นอุโมงค์ถั่วพู อุโมงค์ที่สามนะคะ อุโมงค์ถั่วพูนะคะ ครึ้มมากเลย เขาออกฝักเยอะแล้วค่ะ ฝักก็ออกเยอะแล้ว แต่ว่า คืออันจังปล่อยเอาไว้หลายๆฝักหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากจะเก็บเมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยแก่ให้หลายๆฝักเลย ถั่วพูนะคะ ร่มรื่น อันจังมาดูทุกวันเลยค่ะ ชอบนะคะ ร่มรื่นดีนะคะ ต่อมานะคะ อุโมงค์ที่ยังไม่ได้แนะนำเพื่อนๆ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้เก็บหรือเปล่านะคะ ก็คือ อุโมงค์ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเนี่ยอันจังปลูกไว้ประมาณ สามพัน มั้ง รู้สึกจะเป็นพันธุ์ ไอโกะนะคะ ไอโกะ ที่เป็นลูกเล็กๆยาวๆเนาะ แล้วก็พันธุ์พันธุ์ที่เป็นแบบคล้ายๆแบบมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าไม่ใหญ่มากนะคะ จะเป็นลูก เล็กๆกลางๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นมะเขือเทศอิตาเลียนนะคะ มะเขือเทศอิตาเลียนที่มันจะลูกแบบไม่ค่อยสวยอะลูกแบบเหมือน เป็น มะเขือเทศ ประหลาดอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ เขาเรียกมะเขือเทศพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าอันจังลองปลูกดูนะคะ ก็เริ่มนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เริ่มออกดอกกันเยอะแล้ว เนี่ยค่ะมะเขือเทศ อีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์น่าจะได้เก็บเดือนเดือนกันยานู่นนะคะ เก็บเดือนกันยานะคะ ผักต่อมาปีนี้อันจังไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ก็คือนี้ค่ะ โหระพานะคะ โหระพาเป็นเมล็ดที่เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ โหระพาปีนี้ปลูกนิดเดียว แค่สี่ห้าต้นเองนะ ปลูกไว้กินนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เน้นขายนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะฟักทองแบบลูกยาวๆนะคะ เขา อาจารย์ซื้อมาจากอันนี้อินเทอร์เน็ตนะคะ เมล็ด ชื่อฟักทองอะไรนะ นางาคูบิ คูบินางะ คือคอยาวๆนะ ลูกจะยาวๆหน่อยนะคะ ก็เพิ่งจะนะคะ เพิ่งจะเริ่มงามนะคะ กว่าจะออกลูกก็คงจะเดือนกันยานู่นนะนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ แตงโมที่อันจังอยากจะอวดเพื่อนๆนะคะ แตงโมกับฟักทองเนี่ยอันจังทำปูนะคะ ปูด้วยโบโซชีโตะก็คือแผ่นกันหญ้านะคะ ไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ปูด้วยแผ่นกันหญ้าหมดเลย เดี๋ยวจะพานับนะคะ แตงโมอันจัง มีทั้งหมด อันนี้หนึ่งลูกนะคะ นี่ มองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่า เขายังไม่ลูกใหญ่ ลูกยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ หนึ่งนะ แล้วก็ อันนี้ค่ะสอง ลูกที่สองนะคะ นี่สองจากจาก <coughs> จากรูตะกร้านะคะ <laughs> อันนี้กันไว้นะคะ กันไม่ให้โดนอะไรมากัดก่อนที่เราจะได้เก็บนะคะ สองลูกแล้วใช่ไหม แล้วก็ อันนี้ค่ะ สามสี่นะคะ สี่ลูกนะ คลุมเอาไว้นะคะ กัน กันสัตว์มากัดนะคะ อันนี้ ห้านะคะ อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ ใหญ่แล้วนะคะ ลูกนี้ลูกที่ห้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่งจะเริ่มโตนะคะอันนี้ ลูกยาวๆนะคะ หกนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับฟักแฟงเนาะ หกแล้วนะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ชวีบ <laughs> เจ็ดนะคะ อันนี้ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ เจ็ด แล้วก็แปดนี่ค่ะ ลูกที่แปดลูกยาวนะคะ แล้วก็นี่มีโผล่มาอีกแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เก้านะ แล้วก็นี่ค่ะ ซ่อนเอาไว้นะคะ สิบ อุ้ยอันนี้เก็บได้แล้วหรือเปล่าเนี่ย เหลืองแล้วอะเนาะ หรือว่าเป็นเพราะเราคลุมกระถางหรือเปล่า <laughs> เหลืองแล้วอะ เก็บได้แล้วมั้งเนี่ย เนาะ ได้หรือยังโอ่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ สิบ สิบแล้วเรื่อง สิบแล้วหรือเปล่า จำไม่ได้ <laughs> ลืมนะคะ นับถึงไหนแล้ว สิบเนาะ อุ้ย สิบนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด ต่อไปก็ลูกยาวนะคะ ลูกยาวดูค่ะ ออกมาเรื่อยๆนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็คือเพิ่งออกเนาะ ลูกเล็กๆนะคะ สิบห้านะคะ อันนี้ที่โดนแทะไปนะคะ โดนกัด รอยกัดเห็นไหม <laughs> ไม่ยอม อันจังไม่ยอมเด็ดออกนะคะ พี่แครอทก็บอกว่า ให้เด็ดทิ้งไปอาจจะเน่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ลองปล่อยเอาไว้นะคะ ก็ไม่เน่านะคะ แตงโมเขารักษาตัวเขาเองนะคะ เนี่ย ลูกที่เท่าไหร่แล้ว สิบสอง สิบ สิบสี่เหรอ <laughs> จำไม่ได้นะคะ สิบห้านะคะ นี่ค่ะ สิบห้านะ แล้วก็ นี่ อันนี้นะคะ สิบหกนะ <laughs> สิบหก ลูกยาวนะคะ แต่ว่าลูกไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ ลูกยาวนะคะ สิบหก แล้วก็นี้ค่ะ สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด <laughs> สิบเจ็ดค่ะ ถ้าเกิดว่าอีกสองลูกที่ ที่อันจัง พาดูคราวที่แล้วเนาะไม่โดนกัดนะคะไม่โดน ตัวไม่โดนกวางนะคะมาแทะนะคะก็น่าจะเป็นยี่สิบลูกนะคะ แล้วก็มีอีกนะคะตรงเนี้ยเพื่อนๆเพิ่งจะออกนะ เพิ่งจะ แบบ ออกมานะคะเนี่ยค่ะ ยี่สิบกว่าลูกอะนับดูแล้วอะนะคะที่เพิ่งออกมารอบหลังนะคะ อันนี้นะคะแล้วก็อันนู้นเนาะน่าจะเป็นสีดำนะคะเพื่อนเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะมีกบด้วย กบอยู่บนแตงโม เนี่ยค่ะ เนี่ยออกสีดำๆนะคะแล้วก็ตรงนู้นอีกนะ ลูกลายๆนะคะ ยี่สิบกว่าลูกอะ แล้วก็มาดูฝักทองกันค่ะ แตงโมผ่านไปนะคะฝั่งตรงข้ามนะคะเป็นฝักทองนะคะ ฝักทองก็กำลังงามเลยนะคะทุกๆเช้าเนี่ยอันจังมาดูเนี่ยแมลงพวกผึ้งนะคะมามาผสมเกสรให้ฝักทองอันจังทุกเช้าเลยค่ะ นี่ค่ะลูกเริ่มใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะนี่ สองลูกออกหลายลูกแล้วแหละ ว่านี่ ฝักทองเขาก็จะเลื้อยไปทางนู้นนะคะส่วนแตงโมเขาก็จะเลื้อยมาทางนี้อันจังทำทำที่ให้เขาเลื้อยเนาะ แล้วก็แผ่นกันหญ้านะคะปูเอาไว้ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น เป็นที่ที่เหลืออยู่นะคะตรง พลาสติกอะพลาสติก เอ่อฟักทองนะคะอันจังก็เลยเอาโมโรเฮยะมาปลูกนะคะ โมโรเฮยะนะคะเพื่อนเป็นผักที่ เขาว่ามี เอ่อ ประโยชน์สูงเนาะอันจังก็เลยลงเอาไว้นะคะอันนี้เพิ่งจะเก็บไปนะคะ <laughs> ยอดหายไปเลย เนี่ยค่ะโมโรเฮยะ เดี๋ยววันหลังนะคะอันจังจะมาทำเมนูจากผักโมโรเฮยะให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะเป็น มันจะเป็นเอ่อหนืดหนืดคือยืดยืดอะเนาะคล้ายๆผักปังบ้านเรานะอาจารย์ว่านะ เนี่ย โมโรเฮยะปลูกหลายต้นเลยค่ะ ต้นนี้ก็งามมากเลยดู ยอดแตกยอดเต็มเลยนะคะ โมโรเฮยะแล้วก็เอ่อ อันนี้นะคะเป็นพริกขี้หนูค่ะ พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูเนี่ยอันจังก็ปลูกช้านะคะเขาเลยยังยังไม่แดงเลยนะคะเนี่ย เพิ่งจะทำ ที่เอ่อค้ำไม้ค้ำให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็มะเขือมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะเริ่มออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ มะเขือเปราะนะคะแบบบ้านเราเลยค่ะเพิ่งจะตัดใบให้เขาด้วยค่ะให้ต้นเขาโล่งๆนะคะ เนี่ยมะเขือเปราะ แต่ว่าอันเนี้ยมันทำไมเป็นสีขาวก็ไม่รู้อะคืออันจังเอ่อเก็บเมล็ดจาก หลายๆปีก่อนนะเนาะมาปลูกต่อนะคะ สงสัยมันคงจะเป็น เอฟ วัน นะเนาะ ดูกลายพันธุ์ มันทำไมเป็นสีขาวแบบนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็ ที่ ที่ตรงตามพันธุ์ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเนี่ย อันนี้อันนี้โอเค อันนี้คือตรงนะคะ ออกลูกมามะเขือเปราะจริงๆนะคะ แล้วก็ มะเขือที่คนญี่ปุ่นนิยมนะคะ เป็นมะเขือของ ญี่ปุ่นนะ จะเป็นมะเขือม่วงนะคะเพื่อน มะเขือม่วง อันนี้ก็เก็บได้หลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะทยอยออกเยอะเลย เนี่ยค่ะมะเขือม่วงแบบลูกลูกปกตินะคะ ลูกไม่ยาวมาก แล้วก็จะมีอีกพันหนึ่งนะคะมะเขือม่วงที่ ลูกยาวๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมลูกเขาจะยาวมากเลย อันนี้ใบเริ่มใหญ่ เดี๋ยวเด็ดออกนะคะ นี่ มะเขือม่วงยาวๆนะคะ มะเขือยาว น่าเอาไปเผาเนาะ เอาไปย่างนะคะมะเขือย่าง อันฝั่งเนี้ยนะคะจะเป็นพันธุ์ มะเขือม่วงยาว แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือม่วงแบบปกตินะคะ มีสองชนิดนะคะมะเขือม่วง แล้วก็ อันนี้ค่ะ อันนี้แมงลัก แมงลักเนี่ยเยอะ ไม่ค่อยไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยได้เก็บกินนะคะ เขาก็เลยเป็นดอก ออกดอกเพียบเลยค่ะ <laughs> ที่จริงต้องตัดดอกออกนะ เขาจะได้แตกยอดเยอะใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้มีเวลามาตัด ไม่ตัดดอกนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> แมงลักอันจังใบเขาก็เลยจะเริ่มเล็กๆลงนะคะ ใบไม่ใหญ่ แล้วก็ อันนี้พริก อันเนี้ยพริกอันจังซื้อมาซื้อพริกแห้งมากินนะคะ แล้วก็ เอ่อ เห็นมันเม็ดยาวดีนะคะ ก็เลยลองเอา ลองเก็บเมล็ดมาเพาะดูนะคะ ก็ขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยเป็นพริก พริกพริกเผ็ดๆนะคะ ที่ซื้อมากินแล้วก็ลองปลูกดู มันก็จะเป็นฝักยาวๆแบบนี้นะคะ เม็ดยาวๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นพริกที่ <laughs> เก็บเม็ดจากพริกแห้งมาปลูกเนาะ ส่วน กะเพราอันจังน่าสงสารมากค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ กะเพราเด็ดไปผัดเกือบทุกวันนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยโตนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็แตกยอดอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่า แต่ว่าต้นเขาจะไม่ค่อยโตนะ แล้วก็ที่อีกเหลืออีกสองชนิดนะคะ เป็นสามชนิดสิ เนี่ยค่ะ ข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดสีขาวนะคะ ข้าวโพดน้ำนม ข้าวโพดนมสดปะ ที่เขาฮิตฮิตกัน ตอนนี้ฮิตกันใช่ไหมคะ น้ำข้าวโพดสีขาวที่สามารถกินสดได้อะนะคะ ข้าวโพดนมสดฮอกไกโดรู้สึกนะ ที่จะที่เขาเรียกกันนะคะ กำลังออกฝักค่ะ อาจารย์ก็ต้องล้อมรั้วนะคะเพื่อน เพราะว่าอาจจะมีตัวอะไร <laughs> มาแอบกินก่อนที่อันจังจะได้กินนะคะ มากินตัดหน้าคนปลูกเนาะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบที่เอาไว้จิ้มน้ำพริกนะคะ กระเจี๊ยบเขียวๆ ใบโดนหนอนกินหมดเลยอะดูค่ะ เฮ้ย น่ากลัวมาก หนอนผีเสื้อเนาะ น่าเกลียดมากเลย ไม่รู้จะกำจัดยังไงนะคะ เพราะว่าอาจังก็ไม่อยากจะใช้เคมีอะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นกระเจี๊ยบสองสายพันธุ์นะคะ กระเจี๊ยบแบบห้า ห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นกระเจี๊ยบแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย กระเจี๊ยบรูปทรงแบบเนี้ย ก็แปลกดีนะคะ ก็ลองปลูกดูค่ะ ใบโดนหนอนกินหมดเลย แล้วก็มีอีกอย่างที่เหลือนะคะ คือมะละกอค่ะเพื่อนๆมะละกอ ไม่รู้ว่าปีนี้จะทันเก็บลูกหรือเปล่านะคะ จะทันหนาวหรือเปล่า ต้นยังเล็กอยู่เลยเดือนแปด ปลายเดือนแปดก็ยังไม่มีวี่แววจะออกลูกนะคะเพื่อนๆ มีอยู่สี่ต้นค่ะมะละกอ กำลังคิดหาวิธีอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงให้เขารอดหนาวนะคะ ถ้าเกิดรอดหนาวได้เนี่ย ปีหน้าก็จะได้กินลูกแบบกลางๆ กลางๆปีเลยอะเนาะ